ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแบบหลวงไข่ ในรายการไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม
Nope.
Concord เออ ไม่อยากจะหัวเราะเลยเนี่ย คือเอาจริงๆคลิปนี้ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่ารายการไปต่อหรือพอแค่นี้ของผมเนี่ย มันดันเป็นรายการที่ผมไม่ไม่ได้เล่นเว้ยคือปกติผมจะเล่นให้เข้าถึงเกมระดับหนึ่งก่อนแล้วผมจึงจะอธิบายให้ฟังไม่ได้เล่นนะทำไมถึงไม่ได้เล่นล่ะหลวงไข่ก็คือ มันมีข่าวอย่างนี้ครับ Concord เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาได้สองสัปดาห์แล้วก็ต้องปิดตัวลงไปนะครับเนื่องจากเป็นเรื่องของปัจจัยความล้มเหลวทางการตลาดนะครับ อันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับคือตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้ ไปตามความคาดหวังของผู้เล่นมันก็เลยมีผู้เล่นน้อยนะครับก็ เล่นพร้อมกันประมาณเจ็ดร้อยคนนะครับใน Steam นะแล้วก็ ค่อยๆลดลงก็เป็นทีมพัฒนา Fireworks Studio นะครับซึ่ง Sony ได้ไปซื้อมาก็ซื้อมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับโดยเป้าหมายของเกม Concord เนี่ยเขาบอกว่าจะเอามาแข่งขันกับพวก Apex Legends หรือว่าพวก Overwatch สอง นะครับเคยเกมแนวเนี้ยก่อนหน้านี้มันก็มีพวก Valorant อะไรอีกนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดู gameplay กันนะว่ามันเป็นยังไงนะไหวไหมมันมี gameplay ประมาณสิบเอ็ดนาทีของ ไอ จี เอ็น อยู่เราค่อยไป วิเคราะห์จากตรงนั้นแล้วกันคือเรียกว่าโซนี่นี่ตัดสินใจผิดพลาดอย่างแรงคือไอ้ Fireworks Studio เนี่ยมันทำเกมนี้มาก่อนหน้านี้แล้วครับหลายปีแล้วก็ Sony เพิ่งไปซื้อมา แล้วก็แตกนะครับ นอกจากนั้นในเกมมันมีเรื่องปัญหาของอะไรอีกอะเกี่ยวกับพวกทีม Sweet Baby อะ มันเป็นสตูดิโอแล้วก็เป็นบริษัทที่ปรึกษาเกี่ยวกับการออกแบบความหลากหลายในวงการเกมผมไม่แน่ใจนะผมได้ข่าวมาว่า มีเกี่ยวข้องด้วยดูจากสีสันของเกมแล้วก็ตัวละครที่แตกต่างก็น่าจะมีส่วนครับไม่รู้มีส่วนมาจาก Sweet Baby หรือว่าจากไหนนะ ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นที่ คนเอามาเล่นกันว่าเป็นไงเกม Woke แตกไปเลย ซึ่งเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกมนี้มันแตกเพราะว่า Woke หรือว่ามันแตกเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ในเกมอีกที ทำเป็นการ reaction และการวิเคราะห์ footage นะครับเพราะไม่รู้จะไปเล่นจากไหนนะไม่มีแผ่นได้เล่นเลยหลวงไข่รอกันมั่งนะยังไม่ทันลองดีไปซะแล้ว อันนี้เป็น footage gameplay นะครับสิบเอ็ดนาทีของ ทาง ไอ จี เอ็น นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงเอาไปครับ สัปดาห์ที่หนึ่ง Free Runner อะไรวะ Free Gunner เหรอ ยานอวกาศ North Star
These plans and gatherings in your home.
ว้าว จริงๆ ภาพสวยครับท่านผู้ชม ตัวละครก็ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ไหม หล่อๆก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวนี้นี่หล่อเลยเนี่ย หลวงไข่ชอบเลย แต่ตัวเนี้ยแปลก จริงๆ cutscene อะไรอย่างเงี้ยทำดีนะ character ก็ชัด เหมือนที่เขาว่านั่นแหละ ไปทำอะไรกันนะบอกหลวงไข่บ้างเถอะ Oh my god ว้าว ภาพมันสวยจริงเลย สีสันนี่แสบตาเลยทีเดียว ตัวละครหญิงก็ไม่แย่นะท่านผู้ชม ที่เขาบอกว่ามันแบบ woke woke อ่ะ อาจจะเป็นตัวอื่นตัวดีๆก็มีนะ แต่ผมว่าอาจจะสู้พวก Overwatch ไม่ได้อะตัวละครน่ารักน่ารักเยอะกว่า Trophy Hunt ไปที่ดาวอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปทำอะไรกัน stop ก่อนแป๊บ Rival Crew ก็คือเหมือนเป็นนักบินคู่แข่งไปทำอะไรวะนะครับ ให้จัดการพวกเขาแล้วก็เก็บ Bounty Card ก็คือล่าค่าหัวกันเหรอ เหมือนจะเป็นโหมดว่า Trophy Hunt ผมว่าเกมมันน่าจะมีหลายโหมดแหละ โอ้ยานลงมาอย่างเต้เลยนี่หาไม่เลือกตัวละครครับ On my mark เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งมีเลเวลด้วยนะครับ อันนี้ Apex Legends นะครับ มีเลือกตัวละครแล้วก็มีแถบไปวิ่งลงมาหมดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าสีเขียวอย่างเงี้ยกับ character อย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือน Valorant ด้วยว่ะ ผสมผสมกันแล้วนะ ก็เหมือนจะมีฮีโร่นะ เป็น Ranger นะครับ โอเคครับ Match Start งานอย่างเท่ North Star กับ Rivals อ๋อ เป็นทีมเหรอ อ่ะ เดี๋ยวดู ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา เหมือนจะเป็น ห้า versus ห้า นะครับ เล่นยังไงเดี๋ยวไปดูอีกที ตัวละครสองฝั่งก็มีซ้ำกันได้ครับ มีผู้หญิง ชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้ ชื่ออะไร โอเค get those bounty card the only way to win ก็คือเก็บแท็กประมาณนั้นแหละ โอ้ ตรงนี้ Control Movement ของตัวละคร แล้วก็ลักษณะปืนผมว่ามันคล้าย Call of Duty นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายล่าง เหมือนจะมี skill นะครับ ไปกด Q กด E นะครับ มีแถบเลือด ด้านขวานี่มีปืน ชนิดปืนแล้วก็ความจุกระสุน แล้วก็เหมือนจะมีปืนสำรองด้วยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนี่ มันมี skill อยู่สองสาม skill เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ด้านบนครับ ก็มีการโชว์ตัวละคร แล้วก็มีเวลานับถอยหลังนะครับ น่าจะประมาณสิบนาที เดี๋ยวไปดูทำอะไรกัน โอ้ถ้าวิ่งอะไรนี่ก็ smooth นะ ที่หลวงไข่ดูนี่คือมันลื่นมากนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าที่ท่านผู้ชมดูอยู่มันอาจจะไม่ลื่นขนาดนั้น เพราะว่าผมเป็นการแคปหน้าจอ มันจะหาก็มีมีมีพยาบาล แล้วก็มีเพื่อนแท็กแดงๆ อ่าเจอศัตรูครับ เขาปาอะไรไปวะ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนเขาปาระเบิดไปสองทีท่านผู้ชม แล้วก็ไอแถบสีเขียวมันจะลดไป เหมือนจะปาระเบิดได้สามครั้งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ skill skill Q นี้เหมือนใช้ได้สองครั้งอะไรประมาณนี้ อ่าดูจากการยิงเมื่อกี้ผมว่ามันอึดอยู่นะนะครับศัตรูค่อนข้างจะอึด ไม่ใช่ว่ายิงแป๊บๆเดียวตายเหมือนว่าเราเล่น Counter Strike อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ หาระเบิดไปครับ เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ตายยากนะปาระเบิดปาระเบิดไปอีกลูกหนึ่ง skill หมดแล้วก็อะไรอะไม่รู้ระเบิดอะไร pick อ๋อระเบิดควัน pick up after elimination นะครับ เหมือนจะต้องไปเก็บ skill หลังจากที่ฆ่าได้หรือเปล่า อ่าใช่ครับ เมื่อกี้เราไปเก็บ tag นะครับ แล้วก็ skill E มันเพิ่มมาหนึ่งอันนะครับ ก็คือระเบิดนะครับ ส่วนด้านบนแต้มสามสามยังไม่ได้สังเกตเดี๋ยวไปแรกันอีกทีว่าคืออะไรนะ มีวางระเบิดอะไรไหมมีแบบชี้ให้เพื่อนดูได้นะว่า ตัวอะไรมาบุกปาระเบิด เหมือนมีพวกหุ่นยนต์ปาไว้ตามพื้นด้วยนะเป็น skill ของตัวอื่น ตอนนี้ skill ยังใช้ใหม่ไม่ได้นะครับ เหมือน skill เขาไม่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 ได้ cooldown นะ อุ้ยจะตายแล้วมันเพื่อน เก็บยาก่อนนะ ข้างบนมันมีกากบาทตายไปสองตัว อ่ะ อันนี้เก็บปุ๊บ skill E จะกลับมาใช้ได้นะครับ มียานะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูข้างบน ตอนนี้แต้มเจ็ดต่อสี่ เดี๋ยวดูถ้ามีใครตายนะครับ โอ้ อึดว่ะ ตายเลยยิงกันยากแบบนี้ อ่ามีตายไปหนึ่งตัว ฝั่งสีแดงนะครับ แม่งลืมดูแต้มดูไม่ทัน แปดห้านะแปดห้าเดี๋ยวผมจ้องแต่ข้างบนเลยท่านผู้ชมดูข้างล่างไปผมจะดูว่าเวลามีคนตายนะครับ แต้มมันจะ เปลี่ยนไปตามคิวหรือเปล่า เลือด อ่ามีการดวลกันครับ ฝั่งเราตายหนึ่งแปดห้า นะครับแล้วยังไงต่อ ตายแล้วเกิดใหม่ ตัวนี้เหมือนเฮลบอยทำไมยังแปดห้าวะ งงว่ะ อ๋อแปดหกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ชัดเจน นี่ตัวใหม่นะครับก็จะมี skill ใหม่ เหมือนว่าตัวนี้ skill มันจะ cooldown ได้ท่านผู้ชม ดูด้านล่างซ้ายครับ มันไม่ได้ปาหรือใช้ซ้อนๆกันได้หลายครั้งแต่ว่ามันมีตัวเลขนับถอยหลัง cooldown สิบต่อหก สิบต่อหก ใครตายสีแดงตาย สิบสองต่อหก น่าจะเกี่ยวกับการตายท่านผู้ชมแต่ว่า เหมือนกับแต้มมันไม่ขึ้นทันทีที่ตายผมว่ามันจะต้องไปเก็บ tag ก่อนนะครับไปเก็บ tag ตัวละครแล้วจึงจะมีการ นับแต้มนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าต้องเล่นจนเวลาหมดหรือยังไงนะครับ แล้วก็สังเกตตัวละครด้านบนครับท่านผู้ชมให้ห้าตัวนั้นนะมันจะไม่ซ้ำกันเลยแสดงว่าถ้าเกิดว่าตัวเราตายอย่างเงี้ยเราต้องไปเลือกตัวอื่นที่ไม่ซ้ำกับตัวที่เขาเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า คือประมาณว่าเราอาจจะต้อง เล่นเป็นหลายๆตัวอะไรอย่างนี้เนาะที่จริงไอเดียนี้มันก็ดีนะมันจะได้ไม่มีใครจองตัวที่มันแบบ overpower มากๆอะ แล้วก็เรื่องสมดุลจริงๆตัว ถ้าแบบนี้มันน่าจะตัดเรื่องสมดุลไปได้นะเพราะว่าฝั่งนู้นก็เลือกตัวได้เหมือนเราแล้วก็ไม่สามารถเลือกซ้ำได้แต่เพียงแต่ว่าถ้าตัวเก่งไปอยู่ในมือคนเก่งอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะ มีผลหรือเปล่านะครับแต่มันเป็นเกมคล้ายๆกับ Live Service นะครับเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่าเขาคงปรับ balance ได้แหละถ้าเขาเปิดต่อเนื่องมาเรื่อยๆแต่ผมมองว่า ตอนนี้มันเหมือนเกม Deathmatch แล้วก็ผสมกับ Valorant แล้วก็ผสมกับ Call of Duty นะครับความอึดนะครับ Valorant ก็ไม่อึดนะยิงกันแป๊บๆตาย skill แป๊บๆตายตอนนี้แต้ม สิบเจ็ดต่อแปด นะครับ กระโดดได้นะครับกระโดดได้แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิ้งกิ้งหลบนะครับ อันนี้ skill cooldown ได้นะครับผมว่าอาจจะเป็น ต่างกันในแต่ละตัวบางตัวคือต้องฆ่าเพื่อที่จะเก็บ skill บางตัวก็เป็น skill แบบ cooldown นี่กระโดดได้ครับ เนี่ยครับกลิ้งกลิ้งปุ๊บมันก็จะมี cooldown มันกลิ้งต่อเนื่องไม่ได้ท่านผู้ชมด้านล่างซ้ายผมเห็น skill การหลบการกลิ้งนะ คือเท่าที่ดูตอนนี้ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่นะครับ มันแตกต่างจากเกมอื่นยังไงนี่ มันไม่ได้เป็นรูปแบบใหม่ท่านผู้ชม มันก็คือเกม Deathmatch ยิงนับแต้ม เก็บแท็ก ใช้ skill คือถ้ามันเป็นแบบหลายๆปีก่อนมันอาจจะเป็นไอเดียที่โอเค แต่ว่าตอนนี้ เกมแบบนี้ผมว่ามันเยอะมากนะครับ แล้วก็ นี่แหละผมว่าอาจจะเป็นสาเหตุจริงๆที่ทำให้เกมเนี่ยมันมันไปต่อไม่ได้นะครับ คือถ้าที่ผมดูมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ ตายก็ตายยากว่ะ แบบจะตีป้อมอะไรอย่างงี้ก็ก็ไม่ใช่นะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ เขาใช้ skill กันแบบ Overwatch ระหว่างตายก็ดูดูคนอื่นเล่นได้นะครับ นับถอยหลัง respawn คือทุกคนสามารถตายแล้วเกิดใหม่ได้ มันคือ Deathmatch นี่หรือคือเกมที่ต้องจ่ายตังค์เล่นน่ะ เกมฟรีดีกว่ามั้ย ดูมากี่นาทีแล้ววะ ตอนนี้เหลือเวลาสามนาที อ๋อ ข้างบนนะผู้ชม มันมีทับสามสิบ แสดงว่าถ้าถึงสามสิบ ทีมไหนฆ่าได้ครบสามสิบตัวก่อนแล้วเก็บแท็กครบนะครับ หรือ bounty card น่าจะชนะ น่าจะประมาณนั้น ส่วนถ้าเวลาหมดก็คงจะต้องนับแต้ม ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ดแต้ม ต่อสิบสามแต้ม นี่ถ้าไปอยู่ทีมกากก็ชิบหายแล้ว คนเล่นนี่โปรกันนะ สุดจัด มีแบบตาบอดอะไรอย่างงี้ด้วยนะ บลาย โอเค จบ สามสิบ แต้ม North Star ชนะ Rivals สามสิบต่อสิบสาม Match Victory Unlock อะไรบ้างนะครับ Account Level Up ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ได้ถุงมือ Explorer และ Weapon Charm มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะที่ตกแต่งปืนอะไรประมาณนี้แหละ และนี่ก็คือ สิบ สิบเอ็ด นาที เอาเวลาของกูคืนมา หยอกหยอก คือ ผมจะบอกว่า มันธรรมดามากเลยครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกใหม่ อืม ชนะได้ อี เอ็กซ์ พี ยังไงต่อ มันมีอะไรเหรอ โอเค เรามาดูตรงนี้กันนะครับ Job Progression นะครับ เหมือนจะมี Job ด้วย Job อะไรวะ มี Weekly Job นะครับ Daily Job เหมือนเป็นภารกิจอะครับ วิ่ง ห้า กิโล ต่อสัปดาห์ Daily Job คือ ฆ่า สาม ตัวติดกัน Variant Job ก็คือทำให้ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน Damage Ping สิบ Opponent ก็คือจิ้มให้เพื่อนดูว่าศัตรูมาทางไหน
Nope.
Weekly Job Fire Power ยิง หมื่นแปดพัน Damage ต่อสัปดาห์ แล้วก็จะได้เป็น Payout ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะ Payout นี่ สรุปว่า ให้ผมดูคือมันไม่ได้ ไม่น่ามีอะไรดึงดูดใจจริงๆอ่ะ Level up Level หกเอา Level ไปทำอะไรวะ ก็คงจะเป็น Kill Death Assist อะไรอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ Objective ทำสำเร็จ หลวงไข่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนี่ย คือถ้ารู้แค่นี้นะ ถ้าเป็นหลวงไก่ หลวงไข่เล่นทีเดียวก็ออกแล้ว คือเกมแบบนี้มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละ แต่ว่าที่เหมือนแบบนี้แล้วก็ที่ดีแบบนี้ มันก็มีการลุย ก็คือมีเยอะนั่นเองนะผู้ชม เอายิง Apex Legends ยังดีกว่านะครับ มันยังมีภารกิจแบบเป็น Battle Royale นะครับ แล้วก็ Overwatch อะไรเงี้ยแบบดันฝั่งกันอะไรเงี้ย มันควรจะเล่นฟรีไหมล่ะแบบนี้ ตายละ เอาเป็นว่าเท่าที่ผมเห็น สิบเอ็ด นาทีนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมไม่ไปต่อนะครับ ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า แล้วก็ผมก็ไม่รู้จะได้มีโอกาสเล่นอีกเมื่อไหร่นะ เพราะอาจ ได้ข่าวว่าเกมเนี่ยอาจจะเอากลับไปปรับใหม่นะผู้ชม ปรับไป ทำระบบใหม่อะไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงหรือเปล่านะ ได้ข่าวลือนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปว่าหลวงไก่ไม่ไปต่อ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ โย